สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Line Ranger นะครับ ก็ไม่ได้เล่นเป็นเดือนมาก คือแบบไม่ได้เล่นนานมากนะครับสำหรับเกม Line Ranger นะครับ ผมขอบอกว่าตั้งแต่ผมเลิกเล่นเกมนี้ไปน่าจะเป็นเดือนได้แล้ว ผมไม่รู้ว่าเลิกไปกี่เดือนแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้นับนะครับ เพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่า นึกยังไงผมถึงกลับมาเล่น Line Ranger เพราะว่าผมคิดถึงไง คิดถึงนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นเป็นน่าจะเกือบปีได้แล้วมั้งนะ หรืออาจจะครึ่งปีก็เป็นได้เนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้นับด้วยอะเพราะว่าผมแค่บอกได้อย่างเดียวคือไม่ได้เล่นนานมากอะนะครับ ก็ <coughs> หน้า interface หน้าเมนูก็ยังคงเป็นแบบเดิมเนาะ ก็คือเลื่อนไปทางขวาอย่างนี้นะครับ หรือซ้ายอย่างนี้ ก็มันจะมีเมนูหลายเมนูอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับเลเวลผมยังเลเวล82เองนะครับ ที่จริงตอนเนี้ย <coughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเลเวลอะมันจะสุดแค่ตัว master สีม่วงถูกไหมครับ มันจะสุดแค่ master สีม่วง แล้วผมมาเพิ่งสังเกตคือมันมี master สี คล้ายๆเป็นสีม่วงอะไรไม่รู้อะผมน่าจะเป็นสีออกฟ้าๆม่วงๆอะนะครับ เนี่ยครับ มันมีอันที่สี่เนี่ยครับ ก็คือมันมีเลเวลแบบก็คือเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เมนูอัปเกรด ผมก็ยังอัปเกรดไม่ถึงไหนเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ้าวทำไมค้างอ่ะ น่าจะเป็นที่เน็ตผมนะ เน็ตผมมันไม่ค่อยเสถียรอ่ะ มาละ เนี่ยครับ ก็คือแร่ก็อัพถึงแค่เวล70กว่าๆเอง ขีปนาวุธก็ตามนี้เลย แล้วก็พลังของฐาน HP ก็ตามนี้เนาะนะครับ อ๋อ นี่ครับ มันจะมี skill ใหม่เข้ามานะครับ มันจะมีพลังความว่องไวแล้วก็ไหวพริบนะครับ อันนี้มันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราถึงเลเวลหมวดไอเนี้ยเนี่ย หมวด master ที่เป็นสีฟ้าเนี่ย อันเนี้ยนะครับ แต่เนื่องจากผมยังแค่เป็นเลเวลธรรมดายังไม่ถึงก็เป็นเลเวล master อะนะครับ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบคือ Line Ranger เนี่ย เป็นเกมที่ตัวผมไม่ค่อยเทพอะถ้าถามว่าทำไมตัวละครทำไมพวก Ranger ทำไมคงผมไม่ค่อยเทพ เพราะว่ามันสุ่มได้แต่ตัวแบบไม่เก่งอะนะครับ เดี๋ยวมาดูในรายชื่อเพื่อนของผมนะครับ ว่าในรายชื่อเพื่อนในไลน์ผมอะ <coughs> มีแต่ละคนเนี่ยมีตัวละครอะไรบ้างอ้าวผมเข้าผิดละนี่มันสะสม นี่มันเข้าตรงนี้ครับ นี่เพื่อนนะครับ นี่อย่างยกตัวอย่างคนนี้ครับเขาเป็นเลเวล master สีม่วงเวล31นะครับ ถือว่าเวลสูงมาก แล้วพอมาดูตัวละครของเขาเนี่ย ขอบอกว่าตัวละครเขาโหดมากนะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น8ดาวป่ะ เพราะว่ามันเป็น3ดาวแบบใหญ่น่าจะเป็น8ดาวอะ เนี่ยครับ พลังโจมตี50,000กว่าเลือด หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน เลือดแม่งตั้ง8ล้านนะครับ โอ้โห เลือดแม่งโคตรเยอะอะ <coughs> นะครับ อันนี้เป็น จอมโจรคิดนะครับ เพื่อนๆคงรู้จักกันนี่เนาะว่าจอมโจรคิดคือใคร ผมก็รู้จักนะ คือไม่มีใครที่ไม่รู้จักตัวละครตัวนี้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูหมวด B มั่งดิ โอ้โห โอ้โห เห็นแต่ละตัวเขาแล้วแบบ โห โหดอะจริงโหดมากนะครับ อ่ะ มาดูคนต่อไปครับ จะดูสัก4คนละกันนะครับ โห <coughs> คนนี้ก็โหดอยู่นะ เนี่ย คนนี้ก็โหดมาก มีแต่เรนเจอร์ตัวโหดๆทั้งนั้นอะนะครับ อ่ะ คนต่อไปครับ เนี่ยครับ มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยอะครับ คือตัวโหดๆเขาเยอะมากอะนะครับ อ่ะ อีกคนนึงพอแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลย คือแบบตัวโหดๆเขาเยอะมากอะนะครับ ขอบอกว่าเรนเจอร์พวกนี้มันต้องสุ่มโดยการใช้เพชร ruby เท่านั้นนะครับ ขอบอกว่าเกม LINE Rangers เนี่ย ค่าสุ่มเรนเจอร์แพงโคตรเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น LINE Rangers นะครับ เนี่ยครับ ถ้าสุ่มแบบ6+1เนี่ย ก็คือมันจะสุ่มเรนเจอร์7ตัวนะครับ ค่าสุ่ม300 ruby ครับ แม่งโคตรแพงอะครับ แล้วเพชรเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเพชรฟรีเนี่ยสามารถหาได้จากโหมด PVP ใช่ป่ะ อันนี้ผมก็น่าจะอย่างนั้นอะเพราะว่า ผมไม่ได้เล่นนานแล้วไงนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมเปิดสักตัวก็แล้วกันเนาะ ผมมีตั๋วสุ่ม อยู่5ใบนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าสุ่มแบบ1ตัวเนี่ย มันใช้5ใบหรือเปล่านะครับ อันนี้จะมีโอกาสสุ่มเรนเจอร์ระดับ6ถึง8ดาวนะครับ อันนี้อุปกรณ์คืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นการสุ่มพวกอุปกรณ์เอาไปใส่กับพวกเรนเจอร์ละมั้ง อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะบอกว่า ตรงไหนที่ผมไม่เข้าใจเนี่ยก็ บอกผมไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ ถ้าใครอยากปรารถนาที่จะบอกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มสักหน่อยแล้วกันครับ ต้องการสุ่มกาชาไหมอ่ะ สุ่มไปเลยครับ มาดูที่ผมจะได้ตัวอะไร จะได้ตัวใหม่หรือเปล่า โอ้ ได้เจมนักท่องเวลา อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวนี้มันดีหรือเปล่านะครับ ก็ ตั้ง8ดาวอะแต่ถ้าเอาไปอัพเนี่ยไม่รู้ว่าพลังชีวิตพลังโจมตีมันจะเท่าไหร่อ่ะนะครับ อ๋อ ก็คือ5ใบมันสุ่มได้ครั้งเดียวแสดงว่า ตัวสุ่มแบบ Unlimited เนี่ย ถ้าสุ่มแบบ1ตัวเนี่ยมันใช้ ตั๋วฟรี5ใบนะครับ จะสุ่มอีกทีดีไหม แต่ค่าสุ่มมันแพงมาก ค่าสุ่มตั้ง50เพชรรูบี้ แต่ผมมี108รูบี้อะ ยังไงผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้อยู่แล้วครับ ก็สุ่มไปเลยแล้วกัน สุ่มให้เพชรหมดไปเลย โอ้ ได้ไอรอนมูนครับ เมื่อก่อนเนี่ยไอรอนมูนเนี่ยโหดมากนะ เมื่อก่อนตัวนี้จะเป็นตัวที่โหดมาก แต่มาหลังๆ ถ้าเป็นปัจจุบันไม่รู้ว่ายังโหดอยู่หรือเปล่านะ ตัวเนี้ยนะครับ อ่ะ สุ่มอีกหนึ่งครั้งครับ50เพชรสุดท้าย ได้ผู้บัญชาการมูลนะครับ ผมยังไม่ได้ตัวโหดๆเลยนะ ผมว่าโอกาสได้น่าจะยากอะนะครับ โอกาสได้น่าจะยาก แต่ประเด็นคือ มันใช้แร่ ตั้ง 1,700 อะครับ ซึ่งผมมีแร่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ เพราะว่า ผมต้องอัปเกรดพวก เนี่ยจำนวนแร่สูงสุดเนี่ย เนื่องจาก แต่ผมว่าอัพไปสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน อ่ะ อัพแร่สูงสุดไปแล้วนะครับ แล้วก็อัตราการผลิตแร่ แล้วก็ อัพป้อมด้วยแล้วกัน อ่ะ พอละ ตังผมจะหมดละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเล่น stage หลักกันสักหนึ่งตาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดู ranger ของผมก่อน <coughs> เรนเจอร์ของผมไม่ค่อยโหดนะ เนี่ยตามนี้เลย ไอตัวสกอตนักมวยเนี่ย มันจะมี skill นะครับ มันจะมี skill คือ มันจะ เวลาเราส่ง ranger ตัวนี้ไปอ่ะ มันจะอมตะชั่วมันจะอมตะสัก5วิถึง10วิอะครับ นั่นแหละนะครับ อันนี้จะเป็น skill ของสกอตนักมวยนะครับ อันนี้ทีม A ของผมนะ ก็จะมีตามนี้เลย มีแค่7ดาว แล้วก็6ดาวตามนี้ครับ คือตัวผมไม่ค่อยโหดอ่ะนะครับ ตอนนี้ผมก็มีตัวโหดแล้วนะ เนี่ยมี8ดาว มี8ดาว3ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัพ <coughs> สักหน่อยดีไหม ผมว่าลองอัพ ranger สักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ ผมว่าอัพไอตัวมูนดีกว่านะครับ อัพไอตัวมูนดีกว่า แต่ประเด็นคือมันใช้แร่เท่าไหร่เนี่ย ใช้แร่ 1,200 น่าจะพอนะ อ่ะ ไปเพิ่มระดับกัน <coughs> ไอตัวนี้น่าจะโหดอยู่นะครับ ก็ใส่ลีโอนาร์ดไปเลยครับ ค่าอัพ 3,100 โอ้ พุ่งไปเลเวล90เลย อ่ะ อัพไปเลยครับ <coughs> โอ้โห พลังโจมตี 10,000 กว่า พลังชีวิต 200,000 กว่านะครับ เห็นเขาว่ากันว่าถ้าเกิดเลเวลยิ่งสูงอ่ะ มันจะใช้แร่ในการผลิตเยอะนะครับ มันจะใช้แร่ในการผลิตเยอะ เอาอะไรอัพดี ผมอยากเอาตัว8ดาวอัพนะ แต่เสียดายอ่ะนะครับ มันเสียดายอ่ะ เอา ไอตัวนี้อัพได้ไหม อ่ะ เอาไอตัวนี้อัพแล้วกันครับ เพราะว่าตัวนี้เหมือนไม่ค่อยเก่งอ่ะ ก็อัพทิ้งไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เป็นพลังโจมตี 11,000 ละ แล้วก็พลังชีวิต ที่จริงอ่ะ พลังชีวิตถ้าให้ชัวร์ที่สุดนะ น่าจะต้องหลักล้านขึ้นอ่ะนะครับ นี่มีลีโอนาร์ด มีลีโอนาร์ดด้วยครับ อ่ะ อัพไปเลย ก็เป็นเลเวล101ละ อัพต่อเลยครับ อ่ะ อัพทีนี้ทีเดียวพอแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันสักตาหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะไปเล่น stage พิเศษนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่เลยตัวละครตัวเนี้ย จะเอาไปใส่แทนตัวอะไรดี ใส่แทนตัวนี้แล้วนะครับ นะครับ ใส่แทนตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็นทีม B ของผมนะ นี่ทีม B ไอตัวเนี้ย ตัวละครจากจีนเนี่ย ผมเคยได้มานานนะ ถ้าใครยังจำได้นะ ตัวละครตัวจีนเนี่ยนะครับ อ่ะ พร้อมนะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เพราะว่าเราเสียเวลาตรงนี้มาเยอะแล้วนะครับ อ่ะ ลุยเลยครับ stage หลัก ตอนนี้ stage หลักผมถึงแค่ด่าน236เองอะ ถึงด่านเมืองใต้น้ำนะครับ ตอนนี้ไลน์เรนเจอร์มันไปถึงด่านอะไรแล้วนะ ถึงด่านที่แบบโอ้โหเยอะแล้วอะคือผมยังไปไม่ถึงไหนเลย ผมยังอยู่แค่ด่านเมืองใต้น้ำเองอะแต่ก็เล่นต่อไปเลยแล้วครับ <coughs> อ่ะสำหรับ item ก็เอาไปเลย เอาไปด้วยแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็เพื่อน เอาเพื่อนคนไหนไปช่วยดี เพราะว่ารายชื่อเพื่อนมีตัวโหดๆเยอะนะ โอ้ ผมเพิ่งสังเกตนะ รู้สึกว่าตั้งแต่อัปเดตใหม่เนี่ย รู้สึกว่าใช้ขนนกเยอะมากนะ ไปด่านหลังๆเนี่ยนะครับ ใช้ขนนกค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมีขนนกตั้งเยอะตั้ง 2,000 กว่านะครับ เอาคนนี้ไปช่วยนะครับ หรือจะเอาคนนี้ดีกว่าครับ อ่ะ พร้อมนะ 1 2 3อ่ะ ลุยเลยครับ ไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมลืมวิธีเล่นแล้วเนี่ยนะครับ อ่ะ ส่งตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ต้องอัพแร่ด้วยนะครับ นี่ โห ด่านค่อนข้างไกลนะ ด่านค่อนข้างไกลนะครับ โอ้โห แล้วมันทำไมไม่ นี่ครับ มันจะแสดง skill อมตะนะครับ ผมลืมวิธีเล่นแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนาน โอ้เอาแล้วครับมันใกล้เข้ามาแล้ว ผมไม่เปิดเสียงเกมแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเปิดแล้วครับเสียงดังมากเลยทั้งที่ผมอ่ะเปิดแค่อันนั้นแล้วอ่ะ โอ้ผมคงต้องพัดแล้วครับ ผมคงต้องพัดแล้วครับไม่ไหวอ่ะแล้วก็ แช่แข็งไว้ แล้วก็เชิญเพื่อนนี่ ได้อยู่ได้อยู่ ปอมใกล้พังแล้วครับ <coughs> เย่ผ่านแล้วครับ โอ้แต่ตัวละคร เขาโหดดีนะ คือแบบ โจมตีแป๊บเดียวอ่ะป้อมพังแล้วอ่ะนะครับโอ้ level up ด้วย โอ้ได้ตังค์ดีครับจะได้เอาไป up พวกของอะไรอ่ะนะครับ ผมก็ผ่านแล้วตอนนี้ก็เป็นด่าน237อ่ะผมเล่นต่ออีกสักด่านหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ เอาคราวนี้เอาคนนี้ไปแล้วครับ เนี่ยครับสังเกตคือมันจะใช้ขนนกเยอะมากอ่ะนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันใช้ไม่ถึง10ขนนกนะแต่นี่มันล่อไปสัก11ขนนกเลยอ่ะคือใช้เยอะมากอ่ะนะครับ <coughs> รู้สึกว่า skill มันไม่แสดงผลเลยนะไอตัว อะไรอะ ตัว skill ไอ อมตะของไอกระต่ายอะ โอ้ต้องพัดแล้วครับไม่ไหว แล้วก็เดี๋ยวต้องเชิญเพื่อนมาอีกเนี่ย แช่แข็งไว้ครับแล้วก็เชิญเพื่อน <coughs> เนี่ยครับเรนเจอร์เขาโหดมากอะ โจมตีไม่กี่ทีอะคือแบบ ตัวละครตายอะโอ้รู้สึกว่า มันเสกให้ตัวละครอมตะด้วยนะเนี่ยที่เป็นตัวสีเหลืองๆอะนะครับ อ่ะใช้อุกกาบาตไปเลยนะครับ อ่ะปอมมันจะพังไหมคราวนี้ ระดับนี้มันต้องพังแล้วอะนะครับ เนี่ยครับแร่ผมตันสูงสุด 1,990 นะครับ โอ้แต่ป้อมมันพังยากว่ะ โอ้โหแล้วตัวละครเพื่อนผมที่ผมเอามาเนี่ยมันจะตายก่อนไหมเนี่ย โอ้แล้วป้อมมันพังยากมากอ่ะ โอ้จะเอามันอยู่ไหมเนี่ย นี่จรวดแซลลี่ครับ จรวดแซลลี่เนี่ยมันจะดีอยู่อย่างคือมันจะช่วย stun นะครับ ให้ตัวละครมันชะงักไปชั่วขณะนะครับ อ่ะเปลี่ยนเป็นทีม B มั่งดิ เอากดไม่ไป อ่ะโอ้โล่งหน่อยครับ กดไม่ไป โอ้ตัวละครเพื่อนผมยังอยู่ครับ ตอนนี้ป้อมมันใกล้พังแล้ว <coughs> ใกล้พังแล้วอีกนิดเดียว สู้ๆ เอ๊พังแล้วครับ โห ป้อมมันพังโคตรยากอะครับ โอ้โห สุดยอดอะ ได้วัตถุดิบนะครับ เป็นเรนเจอร์ตัวชื่อว่าแอลลี่นะครับ เดี๋ยวก็เอาไว้อัพตัวเรนเจอร์ตัวอื่นๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ด่าน238นะครับ ผมว่าด่านบอสเนี่ยต้องโหดอะนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆคงรู้ใช่ไหมครับว่า ด่านบอสแต่ละด่านอะมันจะโหดนะครับ อ่ะผมคง cast ไว้เท่านี้กันเนาะ เดี๋ยวถ้าวันไหนผมว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกนะสำหรับ LINE Rangers นะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนะเป็นเดือนแล้วอะเกมเนี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด PVP นะครับ อันนี้น่าจะเป็นโหมดเกี่ยวกับต่อสู้กับ ทั่วโลกปะอันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วไงผม ลืมไปหมดแล้วอะ ทีมป้องกันอันนี้เป็นทีมของผมนะครับทีมของผม อันนี้ผมก็งงเล็กน้อยนะอันนี้ก็เป็นลีกของฉันอันนี้เป็นรายชื่อเพื่อนทั่วโลกนะน่าจะไม่ได้เฉพาะประเทศไทยอ่ะเพราะว่า ตัวอักษรมันเป็น โอ้เป็นคนไต้หวันด้วยครับเมื่อกี้ผมเห็นธงอ่ะผมจำได้เลยว่าธงเนี้ยเป็นของประเทศไต้หวันนะครับมีคนไต้หวันเล่นด้วย นะครับ <coughs> อ่ะก็ผมคง cast ไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับ LINE Rangers นะครับเดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวผมจะมา cast อีกเดี๋ยวผมจะมาเล่น stage หลักกันต่อผมจะเล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่า แบบหมดปัญญาผ่านด่านต่อไปอ่ะถ้าเกิดผมหมดปัญญาผ่านก็ผมคงต้อง เลิกเล่นไปนานอีกเช่นเคยอ่ะนะครับเนี่ยแหละครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ ผมเลิกเล่นไปนานเพราะว่า stage หลักอ่ะถ้าไปด่านหลังๆอ่ะ คือ bot อ่ะมันจะยากอ่ะคือแบบ bot มันตายโคตรยากอ่ะนะครับแล้วแถมป้อมอ่ะป้อมของฝ่ายตรงข้ามอ่ะโอ้โหเลือดคือแบบป้อมของฝ่ายตรงข้ามคือมันพังยากไงนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมีอะไรเสนอเกี่ยวกับ LINE Rangers อยากจะบอกตรงไหนที่ผมยังไม่รู้เนี่ยหรือใครที่อยากจะปรารถนาจะบอกตรงจุดไหนเนี่ยก็ บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ อ่ะ ก็ขอ cast ไว้เท่านี้กันเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ